มีคนสงสัยนะครับว่าเราสามารถจะระลึกชาติได้จริงเหรอนะครับ แล้วคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือที่บอกมีบุญบารมีสามารถจะระลึกชาติได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่าคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือ ถ้านั่งสมาธิให้จิตนิ่งสามารถจะระลึกชาติได้นะครับ เรื่องราววันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ท่านสามารถจะระลึกชาติได้นะว่าชาติที่แล้วท่านเคยถูกฆ่าตายนะแล้วพอท่านมาเกิดเนี่ยท่านรู้เรื่องราวหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ตอนที่ท่านอยู่ในปรโลกนะครับท่านเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันตรงกับที่ผมได้รู้มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตาและช่วยคลิปติดตามคลิปที่การร่วมสร้างพุทธสถานที่แก่ใจบุญกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้มีปัจจัยไปร่วมสร้างนะครับ ทุกคนไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ แถมได้เผยแผ่ พุทธสถานด้วยนะครับ เผยแผ่ธรรมะไปด้วยนะครับ ได้บุญหลายต่อเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่รับชมที่เราติดตามรับชมแต่ไม่ได้กดติดตามนะ ก็ขอให้เมตตากดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เรื่องราววันนี้นะครับวิถีกรรมคนที่มีกาบากกลางฝ่ามือนะครับ แต่เรื่องราววันนี้ไม่ได้มีกาบากกลางฝ่ามือนะครับ แต่จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วผมมองว่าคนที่มีกาบากกลางฝ่ามือก็จะมีเหตุการณ์นี้สำหรับบางคนนะครับ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของพระรูปหนึ่งนะครับ ก็จะขอบอกนามว่าท่านคือพระประหลัดสมพิษนะท่านเป็นเจ้าวัดวัดหนึ่งที่สมุทรปราการนั่นเองครับ พระประหลัดสมพิษเนี่ยท่านเกิดในวันที่สามพฤศจิกายนปีสองสี่แปดสองนะครับ แล้ว เรื่องราวอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวยังไง คือตอนที่อ่า พระสมพิษนะ ที่เพิ่งเกิดนะฮะคือยังเป็นเด็กชายสมพิษนะตอนที่เกิดใหม่ๆเนี่ยเพิ่งคลอดเนี่ย เด็กชายสมพิษเนี่ยมีรอยแผลใต้ราวนมซ้ายนะประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆเนี่ยหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วในแผลตรงนั้นเนี่ยแดงๆเนี่ยทางมารดาเนี่ยก็เห็นก็พอไปจับไปบีบเนี่ยมันก็มีหนองไหลออกมานะก็ได้ไปโอเคให้หมอเขาดูหมอก็รักษาใส่ยงใส่ยาอะไรไปจนแผลมันแห้ง ก็โอเคไม่มีอันตรายอะไรก็เป็นแผลเป็นนะฮะ เรื่องราวเนี่ยนะฮะคือตอน เกิดมาตอนนั้นเด็กชายสมพิษก็ยังไม่ได้พูดจาอะไรไม่ได้รู้เรื่องเพราะยังพูดไม่ได้นะครับ พอสามขวบเนี่ย เด็กชายสมพิษเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่ได้ชื่อสมพิษเขาชื่อในเสยอะไรเงี้ยนะเขาอยู่บ้านอ่านี่นี่นี่เขาเป็นอย่างนี้งี้อะไรแล้วก็ถูกผู้หญิงแทงตายอะไรเงี้ย ซึ่ง พอแม่ได้ยินแม่ก็ตกใจ แต่แม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเชื่อนะฮะว่าเพราะว่าไม่ได้มาส่งมาสืบอะไรแต่ก็คิดว่าเด็กคนนี้คงไปจำใครมาพูดหรือเปล่าไปอะไรมาพูดหรือเปล่านะก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไรนะฮะ แล้ววันหนึ่งก็อ่าแต่เด็กชายสมพิษก็พยายามจะพูดนะเขาชื่อในเสยเขาชื่อในเสยอะไรเงี้ยนะเขาไม่ได้ชื่อสมพิษนะ แต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจจนวันหนึ่งโอเคครอบครัวเนี่ย ของของเด็กชายสมพิษก็ย้ายไปอยู่ที่บางจากนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยเด็กชายสมพิษก็ เริ่มไม่ได้พูดถึงละ จนมาวันหนึ่งนะฮะมาวันหนึ่งพอเริ่มมาสักประมาณสักห้าหกขวบเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเด็กชายสมพิษก็นั่งเล่นอยู่กับพี่สาวนะฮะตรงชานบ้านนะแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงนะประมาณอายุสิบกว่าเนี่ยพายเรือผ่านผ่านบ้านไปนะผ่านชานบ้านไป ตอนแรกเขาก็พายเรือปกตินะแต่เด็กชายสมพิษเนี่ยก็พอดีเหลือบไปเห็นพอเหลือบไปเห็นแล้วก็มองใกล้ๆพอมองใกล้ๆเสร็จปุ๊บเด็กอยู่ดีชายสมพิษก็ตะโกนว่า อันนี้ลูกสาวผมนี่ลูกสาวผมดูนี่นี่นี่เนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยลูกสาวผมผมจำได้เด็กคนนี้ลูกสาวผมจำได้ พอตะโกนอย่างเงี้ยพี่สาวก็ตกใจบอกไอ้สมพิษมึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ก็โวยวายเสร็จตอนนั้นคือคือ พี่สาวก็ไปเล่าให้แม่ฟังพอแม่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ย แม่เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ ไม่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 ธรรมดาละ ก็เลยจับเด็กชายสมพิษมานั่งคุยคุยแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับอ่ะไหนลูกไหนลูกลองพูดได้ว่าหนูหนูบอกหนูระลึกชาติได้อ่ะหนูลองพูดมาสิ อ่ะเด็กชายสมพิษบอกว่า ผมอ่าพูดแบบผู้ใหญ่นะไม่พูดหนูนะ ผมจริงๆผมชื่ออ่านายเสยผมมีลูกหกคนผมถูกแทงตายวันหนึ่งที่ผมไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยแม่เขาก็รู้สึกว่า แปลกๆโหจับเป็นเรื่องประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเลยเด็กชายลูกฉันไม่บ้าไปหรือเปล่าเนี่ยพูดซะเวอร์เลยเงี้ยแต่อันนึงที่ทำให้แม่เขาสงสัยว่า เด็กชายสมพิษเนี่ยตอนตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ผู้หญิงจะอุ้มไม่ได้เลยจะอุ้มได้แต่แม่แล้วก็พี่สาวญาติปุงลุงป้าน้าอาหรือเพื่อนมงเพื่อนแม่เพื่อนพ่อเนี่ยมาอุ้มเด็กชายสมพิษจะไม่ได้จะร้องร้องร้องทั้งที่ยังจำความไม่ได้จะร้องแต่แล้วผู้ชายอุ้มไม่มีปัญหาอะไร จน อ่าพอพอตอนหลังเนี่ย เด็กชายสมพิษเขาก็เริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยขึ้นนะจนครั้งหนึ่งก็เขาก็เลยเริ่มเริ่มรู้แล้วว่า อ่าเด็กชายสมพิษเนี่ยระลึกชาติ พอตอนนี้เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อสมพิษเขาก็เล่าเขาเล่าฟังว่าตอนนั้นน่ะพอหลวงพ่อสมพิษเขาก็เล่าเรื่องราวบางอย่างให้กับแม่เขาฟังว่า อ่า ชาติตอนที่เขาเกิดเป็นนายเสย เขามีลูกมีเมียเมียชื่อนางพวงนะ คือนายเสยเนี่ยเขาบอกเขาเป็นนายตรวจเรือตรวจท่าเรืออะไรเงี้ยเขาเป็นนายตรวจนะครับเขาก็อยู่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาบอกเขาเป็นคนที่สนุกเฮฮาเพื่อนฝูงเยอะเขาบอกมีเพื่อนฝูงเยอะเขาก็สนุกเฮฮาอะไรเงี้ยนะแล้วเป็นคนที่ชอบกระล่อนคุยเก่งแซวผู้หญิงคนนู้นเก่งชอบเจ้าชู้แต่เจ้าชู้ของของนายเสยเนี่ยเขาเจ้าชู้แบบ กระล่อนกระลิ้มกระเหลี่ยไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้แบบเจ้าชู้แบบว่าฟันไม่เลือกคำดูไม่มีหางกูเอาเป็นเมียหมดไม่มันไม่ใช่นะฮะเพราะว่านายเสยเนี่ยก็เป็นคนที่เคยบวชเรียนมาเหมือนกันแต่เขาบวชได้ประมาณสิบกว่าวันแล้วก็ไปเกณฑ์ทหารนะต้องสึกก็เลยไปเกณฑ์ทหารแล้วก็ทำให้ก็ไม่ได้บวชต่อแต่หลังจากเกณฑ์ทหารจบมาแล้วเนี่ยนายเสยก็อ่า คือมีเมียนะฮะมีเมียมีลูกหกคนแล้วมีเมียแล้วก็ นายเสยเนี่ยเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวานะฮะคืองานวัดนี่ถ้าบอกนายเสยนายเสยทุ่มเต็มที่นะไม่รู้แก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะคือมีงานอะไรวัดนาหลวงพ่อไหว้วานอะไรมาที่เกี่ยวกับวัดเนี่ย นายเสยช่วยเต็มที่เลยนะแล้วก็วันหนึ่งนะฮะคือนางพวงเนี่ยที่เป็นเมียนายเสยเนี่ย ล้มป่วยลงนะฮะแล้วก็ถึงแก่ความตาย นายเสยเสียใจมากเสียใจแบบไม่เคยเสียใจมาก่อนนะแล้วก็เริ่มจากไม่เคยคนไม่เคยกินเหล้านะเพราะเคยบวชเรียนมาไม่กินเหล้าพอเมียตายเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนหัวใจแตกสลายนะครับ คือนายเสยเนี่ยดูเป็นคนเจ้าชู้นะจนแบบเจ้าชู้กระล่อนกระเลื่อนจนจนเมียในคือนางพวงเนี่ย ก็เคยขู่นายเสยว่าอย่าให้กูจับได้นะว่ามึงไปมีกิ๊กมีเมียน้อยนะกูไม่เอามึงไว้นะตอนนั้นนะทำให้ อ่าในเสยเนี่ยก็เบาลงในการที่จะกระลิ้มกระเหลี่ยสาวแต่ก็ยังมีกระลิ้มกระเหลี่ยด้วยความนิสัยสนุกนะฮะเฮฮาสนุก แต่พอนางพวงตายเนี่ยเมียรักตายเนี่ยนายเสยก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันหมดละก็กินเหล้าเริ่มมากินเหล้าแล้วก็เริ่มรู้สึกอารมณ์ฉุนเฉียวเริ่มแบบ ใครพูดไม่เข้าหูก็โกรธทำให้เนี่ย เวลาแบบว่ามีคนในหมู่บ้านเดียวกันหรืออยู่ใกล้เคียงกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันบางทีเมาแล้วคุยไม่ถูกคอก็ ไม่ชอบขี้หน้ากันจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปเจอ คู่อริแล้วก็มีการท้ากันเคลียร์กันที่ที่วัด พอดีมันมีงานวัดพอดี น้องของนายเสยก็กรวมกับพรรคพวกกับเพื่อนนายเสยก็นัดกันว่าโอเคเดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปเคลียร์กัน ไปเจอกันที่วัดนี้เดี๋ยวหลังจากวัดมีเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันกับไอ้นี่มันหน่อยว่าใครกันแน่ที่มันเก่งใครมันแน่ที่มันหาเรื่องไงนะ นายเสยก็ วันนั้นก็คืองานวัดก็มีอยู่แต่นายเสยก็บอกว่ามันเบื่อมันหน่ายก็นั่งกินนอนกินเหล้าอยู่ในเรือนะก็นอนกินเหล้าอยู่ในเรือ ในลูกอ่าน้องนายเสยก็ไปก่อนละ ตอนนั้นนายเสยก็พอถึงเวลานัดว่าโอเคจะต้องไปเคลียร์กันนายเสยก็กำลังจะออกเรือ พอดีนางหอมเนี่ยซึ่งเป็นญาติห่างๆของนายเสยเนี่ย ก็มาพอเดินมาพอดีก็บอก อ่าพี่หนูจะไปที่วัดพี่ไปส่งหนูหน่อยอะไรเงี้ยนะ นายเสยเนี่ย พอเมียตายเนี่ยตัวเองก็แอบ ถูกใจพอพออกพอใจคิดแบบชู้สาวกับ ไอ้ นางหอม คือผู้หญิงนี่ชื่อนางหอม ซึ่งเป็นแม่ม่ายอายุยี่สิบสอง ก็รู้สึกว่านางหอมเนี่ยมันก็น่ารักมันก็ขาวดีนะอะไรเงี้ยนะก็ไม่ก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดอะไรก็ถือว่าหน้าตาใช้ได้เลยอะไรเงี้ย นายเสยก็เล็งๆอยู่แต่นางหอมไม่ชอบ ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบทั้งที่เป็นเป็นญาติห่างๆกันนะนะ นางหอมไม่ชอบนายเสยเพราะอะไรหนึ่งนายเสยมีลูกเยอะ คือง่ายๆว่าถ้าไปอยู่กับในในในเสยนี่ชีวิตกูลำบากแน่นะกูคงต้องหาเงินเลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงอะไรด้วยกูคงจะไม่ไหวคงไม่ได้สบายอย่างแรกนะข้อหนึ่งสองอีกหลักหนึ่งที่ทำให้นางหอมไม่ชอบนายเสยเพราะว่า เขาคิดว่านายเสยเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ อ่าพ่อแม่เขาอ่ะถูกตำรวจจับเพราะว่าพ่อแม่เขาพอดีเขาเล่นพงเล่นไพ่กันแล้วตำรวจมาจับเขาเลยคิดว่านายเสยไปแจ้งตำรวจให้มาจับพ่อแม่เขา แล้วก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ ครอบครัวเขามีปัญหาคิดว่านายเสยเป็นต้นเหตุแน่ๆคงจะมีปัญหาอะไรแบบไม่ไม่ชอบพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยทำให้นางหอมผูกใจเจ็บนายเสยดังนั้นเมื่อนายเสยจะพยายามมากระลิ้มกระเลียมาจีบอะไรเงี้ย นางหอมก็ไม่เล่นด้วยแต่วันนั้นก็คือ นางหอมมันก็จะจะไปเที่ยวงานวัดแล้วพอดีเพื่อนก็ไปกันหมดแล้วนางหอมก็เลยบอกว่าพี่ หนูขอติดเรือไปที่วัดได้ไหม นายเสยก็บอกกำลังกินกึมกิมกึมกิมมันเมาอะนะคนเรามันก็กินแล้วมันก็เมาอะนะมันก็นั่นแล้วพอคนเราเมานะมันก็อาจจะมีอารมณ์ทางเพศอะไรนะ นายเสยก็พอโอเคผู้หญิงตัวเองหมายปองมาขึ้นเรือแล้วอยู่กันสองคนในเรือนายเสยก็คิดว่า อ่ะโอเค เอ็งขึ้นเรือมาเลยเดี๋ยวข้าไปส่งให้พอผู้หญิงขอบใจจ้ะพี่อ่ะในนางนางหอมก็ขึ้นเรือก็นั่ง ในระหว่างที่นั่งเรืออยู่เนี่ยนายเสยก็พยายามกระลิ้มกระเลีย เอ้ยอีหอมมึงนี่ก็สวยไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยแหม หน้าอกหน้าใจนี่สะบึ้มหึ่มจริงๆนะเนี่ย ในนางหอมก็ฟังก็แบบบางอย่างก็แบบไม่ทำเป็นหูทะลมไม่ได้ยินไม่อยากต่อล้อต่อเถียงคนเมาอะนะ แล้วพอ ในในในเสยเห็นนางหอมเฉยก็คิดว่าผู้หญิงแบบเหมือนกับว่า คงจะชอบ ไม่ด่าอย่างเงี้ยก็เลยต่อว่า เอ้ยนางหอมมึงห่างล้างผัวไปนานเนี่ย แหมมาเป็นเมียพี่ไหมอะไรเงี้ยพี่กับเมียเพิ่งตายไหมพี่ก็เหงาเองก็เหงา เรามาเป็นผัวเมียกันเถอะ พอนางหอมเห็นว่ารู้สึกว่าไอ้นายเสยเนี่ยเริ่มพูดลามปามมากขึ้นนางหอมก็ด่าอย่ามาลามกกับฉันนะ ฉันไม่ชอบ ไม่งั้นนะฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่เองด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยแหมพูดแค่นี้ทำเป็นอารมณ์ขึ้นไปได้ เรือลำเนี้ยเราก็อยู่กันแค่สองคน เองก็สวยอยู่นะ แหม ทำเป็นเล่นตัวไปได้อะไรเงี้ย นางหอมก็บอกว่าอย่ามาลามกกับฉันนะ ไม่งั้นนะฉันจะเอาเรื่อง พี่อย่างสุดที่สุดอะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็ก็เริ่มดับด่าแต่ในเสยก็คิดว่าแหม ทำเป็นสะดิดสะดิ้งที่ไหนได้อาจจะชอบก็ได้แหมอาจจะแอบชอบข้าก็ได้ใครเห็นเองเนี่ยเดี๋ยวเหลือบมองเดี๋ยวเหลือบมอง จริงๆแล้วนางหอมเหลือบมองเนี่ยไม่ได้หลงเสน่ห์ในเสยนะครับแต่ที่มองเนี่ยคือกูไม่ไว้ใจมึงมึงจะมามาไม้ไหนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ในเสยคิดว่านางหอมแอบมองเนี่ยคงจะแหมแอบมองว่ากูหล่ออะไรเงี้ย และนายเสยก็เริ่มรู้สึกเดินพอพอมันถึงแบบไปถึงโค้งน้ำที่มันเริ่มแบบเงียบๆไม่มีบ้านคนนะในในเสยก็เริ่มเดินใกล้ๆข้าเห็นเองแอบมองข้าเนี่ยเองก็พอใจข้าใช่ไหม นายหอมก็บอกจะบ้าเหรอใครไปชอบคนอย่างพี่ โอ้โหหน้าตาก็น่าเกลียดเหมือนปลาจวด เอ้ยข้านี่รอณเดชน์น้องๆณเดชน์เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย นายเสยเห็นโอกาสก็ไปโอบโอบไหล่ นางหอมนางหอมเห็นนายมาโอบไหล่ปุ๊บก็สะบัดหลบ นายไอ้นายนายเสยก็บอกว่าแม่ กอดนิดกอดหน่อยทำเป็นเล่นตัวนะทำอย่างก็ไม่เคยมีผัว นายหอมบอกอย่ามาละมกกับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการเดี๋ยวฉันจะกระทืบฉันจะเตะอะไรนั่นเลย เอ้ยไม่ต้องหนีหรอกตอนนี้เองอยู่กับข้าสองคนยังไงข้ารับผิดชอบเองอยู่แล้วเองมาเป็นเมียข้าเถอะเดี๋ยวข้าเลี้ยงดูเองอย่างดี นางหอมก็บอกว่าอย่างพี่จะมีปัญญาเลี้ยงฉันลูกพี่ยังเลี้ยงไม่รอดเลยจะมาเลี้ยงฉัน เอ้ยเองรู้ดูข้าไปแล้วเดี๋ยวข้านะมีตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทข้าก็จะเลี้ยงดูเองได้ พอตอนนี้ปุ๊บนางหอมเผลอ นายเสยก็เข้าไปจับหมับจับหน้าอกจับกอดจับหอมจับอะไรเลยนะฮะแบบกอดหรือก็แบบว่าปั้มมานะฮะเหมือนกับจะปั้มมานะฮะ ทั้งกอดทั้งจับหน้าอกทั้งอะไรนี่นะหูรูปไล้ไปทั้งตัวเลยนะ นางหอมสะบัด ก็เลยดิ้นดิ้นดิ้นพอดีเรือมันแบบมันไล่ไหลไปตามน้ำนะมันก็มาถึงหน้าวัดพอดี นางนางหอมเห็นจังหวะพอ ในในเสยเนี่ยเผลอก็ถีบในก็ผลักในเสยแต่ไม่ได้ผลักหรอกครับเพราะถีบดังตุบ ในเสยกระเด็นเป็นแอ่งแมงอยู่ที่ ท้องเรือ หงายหลังไป แล้วตัวเองก็กระโดดขึ้นขึ้นฝั่งไปแล้วก็วิ่งไป นายเสยก็โอ้ยฮะ อีกนิดเดียวก็สำเร็จแล้วแหม ไอ้นางหอมนี่มึงดิ้นเก่งจริงๆเลยไม่งั้นนะ โหเองได้เป็นเมียข้าแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้ข้านี่ถือว่าโชคดีได้บุญอะไรของข้าเนี่ย ได้กอดได้หอมได้จับนาง นางหอมเนี่ยมันแหมเป็นบุญของข้าจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยวันนี้ข้ามีความสุขแล้วนอนหลับฝันดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในในในเสยก็โอเค เอาเรือไปจอดเสร็จกำลังง่วนๆก็เดินเงี้ยๆๆๆไป เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปถึงวัดเนี่ยเอ๊ะทำไมมันพักพวกข้าไปไหนหมดวันนี้มันไม่เห็นคนเลยสงสัยแม่งกลับไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เออเดี๋ยวข้าปวดฉี่แล้วไปฉี่หน่อยดีกว่าเอ้ยแถวนี้ฉี่ไม่ได้ไว้คนเยอะไว้เดี๋ยวขอไปฉี่หลังวัดแล้วกัน นายเสยก็เดินเดินหลบมุมไปหลังวัดแต่ นายเสยไม่ทันสังเกตครับ นางหอมเนี่ยพอวิ่งไปเนี่ยด้วยความโกรธแค้นนะว่าตัวเองโดนโดนลวนลามนะโดนลวนลามโดนอะไรกันนะก็เกิดความแค้นเพราะตัวเองเกลียดคนนี้อยู่แล้วแล้วคนนี้มามาลวนลามมาจับนู่นจับนี่ตัวเองนะจับของสงวนจับอะไรเนี่ยก็โกรธ ก็เลยเดินแบบไปคว้าไปขอยืมมีดไปขอยืมมีดของ อ่า เพื่อนด้วยกันที่เป็นแม่ค้า ก็ได้มีดมาแล้วก็เดิน วิ่งเดินกลับมาเพื่อจะมาคล้ายๆว่ามามามาสั่งสอน ในในเสยนั่นแหละ พอเดินมาถึงเห็นในเสยกำลังเดินไปหลังวัดคนเดียวเดินเซเซ ที่ไหนฉี่ได้บ้างวันนี้ ตรงนั้นก็คนเยอะฉี่ไม่ได้มันบาปกรรม เดี๋ยวพระจะพระเจ้าลงโทษอะไรเงี้ย อ่าก็เดินไปอ่าพอดีพอใน นางนางหอมเนี่ย เห็นเสาอยู่เสาหนึ่งก็หลบอยู่หลังเสา พอในเสยมันเดินผ่านเสาไปมองไม่เห็นนางหอม เดินเสาไปปุ๊บก็เออมุมเนี้ยกำลังดีเลยไม่มีคนละเออ เคยอย่างชั่วว่ะ แหม กินเหล้านี่มันกินแล้วเมา กินแล้วก็เช แต่มันก็ต้องกินไม่รู้ทำไมมันอยากกินอะไรเงี้ยแล้วก็พูดแหมวันนี้นะ ไอ้นางหอมนี่มันตัวหอมจริงๆนะเนี่ย ตัวหุ่นเหินมันนะหน้าอกหน้าใจมันเต็มไม้เต็มมือค้าไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห แหมถ้ามันได้ครับได้ข้าให้มันเป็นเมียนี่นะข้าคงจะมีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเนี่ย แหมวันนี้เสียดายจริงๆข่าวหน้าจะไม่ให้พลาดเลยอะไรเงี้ย พูดไปเพื่อฉี่ไปพูดไปเนี่ยนางหอมได้ยินโกรธโกรธแบบโกรธสุดๆเลย แล้วก็เดินแอบไปย่องย่องตึงตึงเข้าไปข้างหลังในเสยนะ พอในเสยรู้สึกว่าเอ้ยใครมาอยู่ข้างหลังเขาวะเนี่ยพอหันไปปุ๊บ อ่าหันไปปุ๊บเนี่ยยันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับนางหอมเอามีดแทงแบบหลับตาแทงจึ้งเข้าไปเลยนะครับแทงไปปุ๊บเนี่ยไปอยู่ใต้ราวนมพอดีตรงกับหัวใจพอดี พอแทงไปปุ๊บ นายเสยตกใจเจ็บแปบเจ็บแปบขึ้นมาทันทีนะครับ ปุ๊บ ชาไปทั้งตัว แล้วพอนางนางหอมชักมีดออกมาปุ๊บเนี่ย เลือดก็พุ่งออกมา นายเสยเซถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อีหอมมึงแทงกูทำไมกูทำอะไรมึง นางหอมตะโกน มึงยังไม่รู้เหรอมึงทำอะไรกู มึงทำอะไรศักดิ์ศรีกูมึงทำอะไรกู มึงยังไม่รู้ตัวแล้วมึงเหี้ยมึงชั่วสารพัดชั่ว กูก็หวังดีกับมึงกูรักมึงทำไมมึงทำกูอย่างงี้มึงจะฆ่ากูเหรอ ตอนนั้นในอ่าในในเสยก็ล้มลงไปนอนพอล้มไปนอนเสร็จ นางหอมเห็นรู้แล้วว่าคิดว่าในเสยไม่วันนั้นละตัวเองก็วิ่งหนีไปเลยนะวิ่งหนีไป ตอนนั้นในเสยก็นอนนอนพะงาบพะงาบอยู่ ไฟก็เหมือนกำลังเหมือนก็คล้ายเหมือนไฟกำลังหลีลงนะเหมือนกับเราเปิดไฟแล้วไฟหลีลงให้ดับลงอ่ะสักพักหนึ่งสติปัญญาของในเสยก็ดับวูบไปพอดับวูบไปเสร็จเนี่ย อ่าหลวงพ่อเขาบอกว่า พระประหลัดบอกว่าพระสมพิษบอกว่า เหมือนฝัน ความชาเจ็บแป๊บมาสักปุ๊บมันเจ็บแป๊บช่วงหนึ่งแล้วมันก็เหมือนฝันแล้วก็เหมือนหลับไปแล้วก็เหมือนตื่นมาไฟค่อยๆสว่างขึ้นตื่นมาเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าเหมือนกับยืนอยู่ที่ถนนทางแห่งหนึ่งนะข้างๆเป็นแบบเป็นเหมือนกับเป็นต้นไม้เป็นป่าแต่หลวงพ่อบอกตอนที่ยืนอยู่แล้วเนี่ยตัวเองไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดละ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บปวดไม่รู้สึกถึงอะไรละแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเบา พอเบาเสร็จแล้วตัวเองก็มองไปรอบๆก็ไม่เห็นคนไม่เห็นเสียงงานวัดไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นนาทีนั้นน่ะ เขาคิดว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไร แต่ตอนนั้นคือคือคือคิดว่า อ่าใครพามาอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรือว่าโดนใครพามาที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นนะนะ แล้วก็เดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะหิวน้ำ ก็มองหาแหล่งน้ำเลยนะพอมองเรามองหาแหล่งน้ำเนี่ยก็มองมองมองไปเนี่ยพอดีเดินเดินไปมองไปเนี่ยก็ไปเจอบ้านกระต๊อบกระท่อมหลังหนึ่งนะก็เลยเดินเข้าไปกะว่าเออเนี่ยเห็นไฟเปิดอยู่ ก็คิดว่าน่าจะมีคนจะไปขอน้ำกินก็เดินเข้าไปถึงก็เห็นรั้วปิดมีรั้วอยู่ก็เปิดรั้วเข้าไปก็เดินเข้าไป มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับ ผมขอกินน้ำหน่อยนะครับอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งก็มีป้าคนหนึ่งเดินออกมายายแก่ๆเดินออกมา มีอะไรล่ะหลานอ๋อผมเดินผ่านมาผมขอน้ำหน่อยแล้วกันนะครับมีน้ำให้ผมให้ผมกินไหม ยายบอกได้ได้ได้เดี๋ยวยายเอามาให้นะ ยายเข้าไปเสร็จก็เดินถือขันน้ำเป็นขันน้ำเหมือนขันน้ำอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็มีถาดมาแล้วก็มีผลไม้อะไรลูกอะไรไม่รู้ลูกหนึ่งวางมา อ้าวเนี่ยอ่ะกินน้ำก่อนนะแล้วก่อนนี้ผลไม้กินให้หมดนะแล้วกินเสร็จก่อนพักแล้วสักพักหนึ่งแล้วค่อยเดินทางต่อก็ได้ โอ้ขอบคุณครับยายขอบคุณครับอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะ นายเสยบอกว่าตัวเองไม่ได้เมาแล้วนะอาการเมาที่ตอนแรกเมาอยู่เนี่ยไม่มีเมาแล้วเหมือนคนปกติเลยไม่มีอาการมึนเมาเดินทรงเดินเซไม่มีเลยเดินปกติเลย แล้วตัวเองก็กินน้ำแต่เขาบอกน้ำนั้นเย็นมากแบบเย็นสดชื่นอกชื่นใจเหมือนไม่เคย สดชื่นมาก่อนนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะพอกินน้ำเสร็จผลไม้ที่ก็ดูรู้สึกอยากจะกินนะแต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดกินก็เสียเวลาแล้วก็ไม่รู้ผลไม้นี่คือผลไม้อะไรไปด้วยก็เลยเออไม่กินก็เลยโยนทิ้งไปนะ แล้วสักพักยายก็เดินออกมาจากกระท่อมก็เดินมาที่อ่าเขานั่งตรงแคร่อยู่ก็เดินมาอ่าเป็นไงกินหมดยังอ๋อหมดแล้วครับอ่าโอเคไปงั้นไปต่อได้แล้วเธอไปต่อได้แล้วอ๋อขอบคุณครับยาย เสร็จปุ๊บก็ยายก็เอาผ้าไอ้ไอ้ถาดกับขันน้ำก็เข้าบ้านไป แล้ว หลวงพ่อเขาก็เดินต่อไปพอเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเห็นเป็นทางสามสามทางนะทางซ้ายทางขวาแล้วตรงกลางไอ้ซ้ายกับขวาเนี่ยหลวงพ่อมองเข้าไปแล้วมันเนี่ยมันเหมือนกับมองไปไกลๆแล้วมันเหมือนมืด ตรงกลางแต่มองตรงกลางมองไปเห็นเหมือนกับเป็นแม่น้ำบอกเห็นแม่น้ำไกลๆอยู่ หลวงพ่อก็เลยคิดว่างั้นเราเดินตรงกลางดีกว่าเพราะทางซ้ายขวามันมืดแล้วเราไม่มีไฟด้วยก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะก็เลยเดินตรงกลางไป พอเดินไปตรงกลางเนี่ยเดิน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 ไปถึงปุ๊บเนี่ยไปถึงริมแม่น้ำ พอยืนริมแม่น้ำเสร็จก็เห็นฝั่งนู้นเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับแต่ตัวเองอ่ะเห็นน้ำแล้วไม่ไม่ไม่ จะทำยังไงจะไปฝั่งนู้นยังไงดีจะมีเรือมีแพมีอะไรก็ก็ก็มองอยู่มองซ้ายมองขวาอยู่สักพักหนึ่งก็เหมือนมีคนพายเรือ พายเรือมาใกล้ๆแล้วก็เหมือนกับมาทางแนวนี้น่ะแนวนอนนะ แนวนอนเหมือนกับมามาจาก พุ่มไม้พุ่มหนึ่งแล้วก็เดินพายเรือผ่านมาพอพายพายผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อเขาในเสยก็ตะโกนในเสยใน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 ร่างวิญญาณในเสยนะ อ่า นายนายนายเราขอไปขึ้นเรือไปด้วยสิอะไรเงี้ย นายนายนายเราไปด้วยนะอะไรเงี้ยตะโกน คนพายเรือก็ไม่ได้สนใจเหมือนไม่ได้ยินนะฮะแล้วใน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 เสยก็เดินตามเรือนะ เฮ้ยนายเราไปด้วยนายเราไปด้วยเราขอขึ้นเรือไปด้วยเราขอขึ้นเรือไปด้วยอะไรเงี้ย นายเสยเห็นว่าตะโกนตั้งนานแล้วคนพายเรือก็ยังพายไปพายไปพายแบบไม่ได้มองซ้ายมองขวาพายไปเรื่อยๆนายเสยเห็นว่าเฮ้ยสงสัยไม่ได้ยินหรือว่าไม่สนใจแน่ละเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราไม่ได้ขึ้นเรือไปเราไม่ได้ไปฝั่งนู้นแน่เลยเพราะตอนนี้มันทางตันละแล้วมองกลับไปข้างหลังมันมืดละมันมองไม่เห็นแล้วก็กะว่าไม่ย้อนหลังมาแล้วแหละ ก็เลยเห็นจังหวะที่ว่าเรือมันพายมาเนี่ยถ้าไม่กระโดดขึ้นเรือเนี่ยคงไม่ได้ไปกับเรือลำนี้นะเพราะว่ามีแค่ลำเดียว นายเสยก็เลยกระโดด กระโดดจากฝั่งไปพอโดดขึ้นไปเนี่ยปุ๊บขามันก็ไปเกาะอยู่บนเรือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่ะมันก้าวข้างข้างเดียวแล้วมันเหมือนเสียหลักมันกำลังจะเอ็นตรงไปก็ไปเกาะขาของของคนที่เขาพายเรือยืนพายเรืออยู่ยืนพายเนี่ยก็ไปเกาะขาพอเกาะเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองก็กลัวตกก็เกาะเกาะเกาะแน่นเลยนะเกาะแล้วเหมือนกับว่ากำลังจะหงายหลังละกลัวจะหงายหลังก็เกาะเกาะแล้วหลับตาเลยก็กลัวตกน้ำ พอตอนที่หลับตาเนี่ยเกาะหลับตาเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย ภาพก็ก็ดับไปพอดับไปเสร็จ ภาพลืมตามาทีคือเหมือน เห็นคนกำลังก้มหน้ามองลงมา ซึ่งตอนนั้นคือดวงจิตอะลงมาจุติอยู่ในท้องของเด็กละชื่อชื่อชื่อเด็กชายสมพิษเนี่ยแหละ แล้วพอ อ่าที่หลวงพ่อเขาบอกว่าสงสัยคือเขาก็พอเขารู้ตัวว่าเขาอ่าหลวงพ่อเนี่ยพอเริ่มรู้ว่าตอนนั้นเริ่ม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 เป็นวัยรุ่นนะ พอเขารู้เรื่องราวตรงเนี้ยเขาก็เลยลองไปสืบดูว่ามันมีเรื่องราวนี้จริงหรือเปล่านะเข้าไปสืบดูว่าโอเคนางหอมเนี่ยมีจริงไหมอ่านายเสยมีจริงไหมมีลูกนายเสยมีลูกอย่างนี้จริงไหมจริงไหมก็ไปสืบมาซ้ำก็คือมีเรื่องจริงก็คือนางหอมเนี่ย ก็มีตำรวจจับได้ถูกจับได้แล้วก็ถูกอ่า ตำรวจโดนโดนโดนลงโทษคือถูกศาลพิพากษาจำคุกสิบสองปีนะฮะ แล้วนางนางหอมก็สารภาพกับตำรวจว่าถูกนายเสยอย่างงุ้นอย่างนี้ก็เลยเกิดความแค้นแล้วก็เลยมาแทงนายเสยนายเสยขึ้นมามายืนฉี่ก็เลยแทงนายเสยอะไรเงี้ยตามนึงนะอันนี้คือเป็นเป็นความเชื่อนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าในในนางหอมเนี่ยมีความโกรธแค้นในในเสยอยู่แต่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ทำให้ครอบครัวก็มีปัญหาแล้วยิ่งมาเจออย่างนี้ด้วยแล้วยิ่งโกรธแค้นเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความแค้นก็เลยแบบไปฆ่าอะไรเงี้ยนะก็เลยแทงเลยแบบด้วยความแค้นก็เลยแทงไปอย่างเงี้ยนะ เมื่อ หลวงพ่อคือสมพิษหลวงพ่อสมพิษเนี่ยท่านก็ได้รู้เรื่องราวแล้วก็สื่อแล้วว่ามันเป็นจริง ท่านก็รู้แล้วว่าเออกฎแห่งกรรมมันมีจริงและลึกชาติได้มีจริงชาตินี้ชาติที่แล้วอดีตชาติมีจริงหลวงพ่อถึงบวชแล้วก็ไม่สึก ดังนั้นคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยถ้านั่งสมาธิได้จิตนิ่งเนี่ย ก็สามารถระลึกชาติได้แล้วถามว่าอ้าวแล้วหลวงพ่อสมพิษที่บอกว่าอดีตชาติเป็นนายเสยเนี่ยเจ้าชู้ขนาดนั้นทำไมถึงเกิดเป็นผู้ชายทำไมไม่เกิดเป็นผู้หญิงคืออย่างนี้นายเสยเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ด้วยคารมคมคายที่ว่ากระลิ้มกระเหลี่ยกระล่อนจีบเข้าไปทื่อไปทั่วแต่ตัวเองไม่ได้ไปฟันไปมั่วซั่วไปหมดไม่ใช่ว่าคำดูไม่มีหาแล้วกูก็ปี้หมดเลยกูก็เอาเป็นเมียหมดเลยแล้วกูก็ทิ้งฟันแล้วก็ทิ้งฟันแล้วก็ทิ้งเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาแค่กระลิ้มกระเหลี่ยเจ้าชู้แซวจีบนู่นจีบนี่ไปเรื่อยไม่จริงจังอะไรนะฮะก็คือแซวแต่ท่านก็มีการที่เคยบวชมาแล้วก็ช่วยงานวัดมาตลอดช่วยรักษาพุทธศาสนามาตลอดยังระลึกถึงบุญกุศลในการที่ช่วยเหลือวัด ดังนั้น เมื่อ ตอนที่เขาไปขอน้ำยายแก่ๆแล้วค่อนกินแต่น้ำแต่ไม่ได้กินผลไม้ลูกนั้นก็ทำให้ไม่ลืมอดีตชาติอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้นะต้องไปนั่งสมาธิเอาเองดังนั้นคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ย ถามว่าถ้านั่งสมาธิได้จิตนิ่งแล้วเนี่ยจะระลึกชาติได้ไหมระลึกชาติได้ครับ รู้รู้ได้ยังไงยืนยันได้ไงผมยืนยันเลยครับว่าผมก็เจออะไรแปลกๆนะแต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ต้องปัจจตังรู้ด้วยตัวเองไงซึ่ง ตั้งแต่นั่งสมาธิมานั่งสมาธิมานะ ระลึกได้แค่ครั้งเดียวเองได้รับรู้แค่ครั้งเหมือนกับนั่งดูหนังเลยเหมือนนั่งดูหนังในในโรงหนังเลยแล้วเราอยู่ในโรงหนังเลยแล้วอยู่ในสามมิติเลยนั่งอยู่ในเหตุการณ์เลยแล้วรอบๆมีเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆเลยอันนี้ต้องไปไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ อดีตชาติมีจริงอนาคตมีจริงดังนั้นทุกอย่างเมื่อวานมีจริงใช่ไหมเมื่อวานมีจริงก็ว่าอดีตชาติก็มีจริงพรุ่งนี้มีจริงไหมพรุ่งนี้มีจริงแปลว่าอนาคตก็มีจริงดังนั้นปัจจุบันเราทำบุญสร้างบารมี เราก็จะได้อนาคตที่ดีถามว่าทำไมผมต้องไปสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีเพราะผมรู้ว่าอดีตชาติมันเป็นยังไง แล้วผมควรจะสร้างอะไรในอนาคตชาติผมต้องการเป็นแบบไหนผมถึงจะไปสร้างบุญบารมีตรงนั้นนะฮะดังนั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ทุกข์ใจนะต้องการกำลังใจและก็รู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งนะฮะมาลงหน้าหน้าทองครอบเศียรพระลักษณ์ได้ฟรีนะครับแล้วก็อาบน้ำมนต์ธรณีสามเศรษฐีได้ฟรีนะครับที่บางกรวยนะคือที่บ้านผมเองนะที่บางกรวยนะครับแล้วก็เพียงแค่นำทองเปลวแท้ห้าแผ่นนะพวงมาลัยพวงละสิบบาทหนึ่งพวงแล้วก็ปัจจัยมากกว่าอายุหนึ่งบาทเพื่อให้ผมได้ทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะบอกเลยว่าลงหน้าหน้าทองครอบเศียรพระลักษณ์เนี่ยมีคนเมตตาจริงๆนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้หลายๆคนแล้วนะฮะส่วนใครจะจะสักลายมือมหาเศรษฐีเหมือนที่ผมสักนี้ผมก็ลงลงตัวเองผมก็ทำตัวเองนะฮะก็คือถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าสักตัวเองนะครับ ก็มีโปรโมชั่นอยู่จาก สามพันเก้าร้อย เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ติดต่อที่แอดมินเพจนอเศรษฐสักลายมือเศรษฐีได้นะครับแล้วก็จะมี พิธีหลายอย่างลงหน้าหน้าทองพระลักษณ์เขาเสียพระลักษณ์ลงทองมหาเศรษฐีที่มือให้ด้วยนะครับก็ติดต่อแอดมินรายละเอียดได้ใครจะเมตตาหนุนเทียนหอมชาญชันเดิลนะครับก็เป็นเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลืองที่ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีน้ำมันหอมมหาเสน่ห์นะครับใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงแล้วก็น้ำมันว่านมหาเสน่ห์หลายตัวเลยนะฮะก็เพียงเก้าสิบเก้าบาทแล้วตอนมีน้ำมันสมุนไพรหอมที่ใส่ทองเปลวที่ลงหน้าหน้าทองด้วยนะครับเป็นน้ำมันสมุนไพรหอมทั้งดมทั้งทานในขวดเดียวกันนะเป็นลูกกลิ้งนะเป็นขวดแก้วห้าสิบบาทเองโหคุ้มมากถูกมากเป็นน้ำมันน้ำมันสมุนไพรหอมที่ใส่ทองเปลวแท้ๆที่ผ่านพิธีแล้วสำหรับลงหน้าหน้าทองนะฮะบอกได้เลยว่าโหสุดคุ้มนะวันนี้วิธีการกับบิ๊กหามาเล่านะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองกราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณครับ